มีเรื่องขบคิดมาให้ตลอดตลอดสำหรับ FC ของฉันวันนี้วีซ่าอีกแล้ว น้องไก่คือพี่จะทำวีซ่าพี่ควรที่จะไปจ้างเขาหรือว่าพี่ควรจะทำเอง ถ้าพี่แบบอยากได้ใจล้วนๆอยากเฮ้ย ฉันอยากทำเองทำเองเลย ใจล้วนๆบวกกับความพยายามแล้วลงมือทำได้เอง ส่วนเฮ้ยไม่ไหวว่า จ้างเขาดีป่ะ ก็เตรียมไว้ 5,000 ถึง 6,000 ต่อหนึ่งเคส นะ ส่วนคนที่จะเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือนก็ของแฟนก็ควรใช้ invitation letter ของแฟน แล้วก็พาสปอร์ตหน้าที่เขามีการเดินทางมาเมืองไทย แล้วก็หน้าพาสปอร์ตหลักถ่ายมาด้วย แล้วก็ host resident ก็คือการเป็นเจ้าของสถานที่คอนโดพาบ้านหรืออพาร์ตเมนต์อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็บิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ถ้ามี statement แค่นั้นเอง ส่วนของเราก็พาสปอร์ตเล่มปัจจุบันแล้วก็เล่มเก่าที่มีการเดินทางออกนอกประเทศทั้งหมดทุกหน้า แล้วก็หน้าหลักของเรา ทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน ถ้ามีการเปลี่ยนชื่อเอามาด้วย ถ้ามีการสมรสหย่าร้างใช้ด้วย แล้วก็หนังสือใบประกันการเดินทาง ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินที่ใช้ Air Booking เรายังไม่ได้ซื้อตั๋วจริง เราใช้ Air Booking ซึ่งเราจะให้บริษัททัวร์หรือใครทำให้เราก่อนก็ได้ปริ้นออกมา เป็นการแค่ยื่นวีซ่าให้เขา แล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือน หนังสือรับรองการทำงานชันหนังสือรับรองว่าเราจะไปท่องเที่ยวว่าเราจะไปกี่วันกลับกี่วัน อันนี้ต้องใช้ด้วยรูปถ่าย2นิ้ว ประมาณนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเรียงเอกสารให้มันตามที่เขาขอว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4เรียงให้ถูกต้องไม่ต้องเยอะเรียงตามที่เขาขอแค่นั้นเอง แล้วก็เพราะว่าบางคนอะเวลาไปถึงเวลาคนตรวจอะเขาจะตรวจตามข้อข้อข้อแล้วเขาจะเปิดดูบางทีถ้าเขาหาไม่เจอคือเขาวางเลยนะเขาเลื่อนผ่านเลยนะ เพื่อนฉันเคยทำเจอเคสนี้นะแบบโดน reject แบบงงๆ เฮ้ย ไม่ผ่านได้ไงวะ เอกสารกูโคตรแน่นเลย แน่นไง แน่นมาก แน่นไป เออ นะ แล้วก็แค่นั้นเองที่ต้องใช้ มันไม่ยากแต่ถ้าอย่างเป็นเดนมาร์ก บางที่อ่ะ invitation letter อ่ะมันต้องประมาณว่า เออ มันต้องใช้ ID ของเขา แล้วเขาจะไปกรอกในระบบ เพื่อที่จะเอา reference code เนี่ย เอามาให้เรา แล้วเราต้องใช้กรอกในแอปพลิเคชัน แต่บางประเทศที่อย่างในโซนยุโรปเป็นวีซ่าเชงเก้น สวิตเซอร์แลนด์หรือเยอรมันใช้พิมพ์เอาได้เลยพิมพ์เองได้เลย แล้วก็แจ้งว่าเขาจะ support เรา เราจะมาเมื่อไหร่ เราจะกลับเมื่อไหร่ การอยู่ที่นั่นเขาจะดูแลเราทั้งหมดแค่นั้น จบ ง่ายไหมง่ายมาก แต่ถ้ามีปัญหาหรือคอมเมนต์ ถามมาอย่าลืมกดหัวใจนะจ๊ะ คลิปดีๆ มีรอให้เพื่อนๆ อีกเยอะ ขอบคุณที่รักกัน จุ๊บจุ๊บ